หยุด
แล้วพระเอกนางเอกมาเจอกันแล้วครับจากนี้
อะไร
ใหญ่ทำสิ่งสุดบัดสี
ตามมาทำไมไม่ทราบ
พี่ขอกระตุ้นกุลรักสติทำสิ่งไม่ดี ตั้งเตย แม่นางเอก ใจดำขอบคุณสักคำไม่เคย
โอ้ย ทวงบุญคุณเหรอ ฟังคำสะกิดของกฤษดา ดู แล้วไม่น่า นอบน้อม
ทำไม
มาพูดแล้วไหล ทำหวานล้อมเราก็ ไม่ยอมทำเย้ย นี่คุณเป็นใคร
เฮ้ย
ใหญ่เกี่ยวข้องไม่ได้ ขอร้องคุณเลย
แหม โอ้ย
อ้าวมายังไงครับเนี่ย
นี่คุณพูดแบบนี้หมายความว่าอะไร
อะไร ทำไมฮะทำไมอ๋อ
ฉันมาช่วยเธอ
มาทวงบุญคุณอย่างนั้นเหรออยากจะได้คำขอบคุณอยากได้คำขอบคุณมากๆเลยเวลาจะช่วยฉัน
เอาชีวิตเข้ามาแลกแต่ว่าเธอเนี่ยนะ ขอบคุณแค่คำเดียว
เอาแล้ว
ช่วยเอง ช่วยแล้วอยากจะได้คำขอบคุณมาทวงบุญคุณถึงที่เป็นผู้ชายภาษาอะไรกันแน่ฮะฉันเป็นผู้หญิงฉันไม่ได้
อ้าว
สูสีเพื่อนสูสีอยู่
อะไร
อะไรของเธอเนี่ยไปอดอยากพูดมาจากไหนถึงพูดมา
ทำไมอยู่บ้านไม่มีใครคุยด้วย
ไม่จริง
ทำไม
คอหาทุกวัน
แหม
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ย
มึงอย่าไปยอมผู้หญิงอย่างเงี้ยมึงต้องสั่งสอนให้รู้
กูไม่ยอม
ใคร
ขอบคุณไม่ได้
นี่คุณ
แล้วการที่ผู้หญิงมาพูดเราเงี้ยเขาที่ผู้หญิงก็ต้องขอบคุณเรา
ทำไม
นี่คุณฟังไว้ให้ดีนะ
และเราเป็นผู้ชายเนี่ยจะให้มาพูดมาชี้หน้าด่าหลังมึงอย่าไปยอมเด็ดขาด
จริง นี่เธอ
แล้วกูเนี่ย
ฟังไอ้เว้ย กูรู้ตั้งนานแล้วจะสอนอะไรกูนักหนา
โทษ
มึงอีกตัวเนี่ยอดอยากพูดมากเลย
ขอโทษจ้ะ
รู้เรื่องตั้งนานแล้ว นี่
ทำไม
ผมเนี่ยช่วยเหลือชีวิตของคุณเอาไว้เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย จนทำให้คุณเนี่ยรอดมาถึงตรงนี้ได้คำขอบคุณแค่คำเดียวมันหนักหนาอะไรกัน หรือว่าสมบัติผู้ดีในตัวของคุณเนี่ยมันไม่มี แนะนำนะ ไปร้านหนังสือไปซื้อหนังสือสมบัติผู้ดีมาอ่านถ้ามันอ่านแล้วจำไม่ได้ก็สับต้มน้ำมันกินไปเลย
เป็นผู้ชายภาษาอะไรฮะคุณมาช่วยฉันฉันไม่ได้ขอร้องให้มาช่วยฉันเลยสักนิดแต่เวลาช่วยแล้วเนี่ยอยากจะได้คำขอบคุณอย่างนั้นเหรอ
คำขอบคุณแค่คำเดียว
สมบัติผู้ดีน่ะไม่จำเป็นต้องให้ใครมาสอนหรอกฉันน่ะมีติดตัวมาอยู่แล้วไอ้แค่คำขอบคุณแค่สองคำเนี่ยฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็กแค่นี้ทำไมจะพูดไม่ได้อยากได้ใช่ไหม
ฉันต้องการแค่คำขอบคุณเท่านั้น
อยากได้ใช่ไหม
แล้วเราจบกันเลย
ได้ ได้สิ
ผมจะไปจากคุณ
ได้เลย อยากได้ใช่ไหม
โอ้ย
ทำไม
ไม่
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย พี่เติมจับไว้ดีๆดิ
อ้าวเราทองช้างอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ามึงทำอะไรมานี่มาคุยกู
ทำไม ทำไม
โอ้ยโหด
มึงทำอะไรอ่ะ
จะเตะได้ไง
ไปเตะเขาได้ยังไงเขาเป็นผู้หญิง
เกิดมานะ14 ปีเต็มแล้ว
ฮะ
ไม่เคยมีใครตบหน้ากูเลย
4 ปีแหม
มันเกิดมายังไงว่า4 ปีน่ะ
อายุเท่าไหร่นะ
14
พาผู้เยาว์ที่เราอ่ะ มึงทำอย่างนั้นไม่ได้เพื่อน
มึงให้กูทำไง
เราเป็นชายชาติทหารทำอย่างนี้คนอื่นมาเห็นเนี่ยเขาถามว่าเราหนักหน้าตัวเมีย
อ้าว
เอางี้เพื่อน เวลาผู้หญิงเขาตบเราเนี่ยเราไปเตะเขาเนี่ยเขาไม่เจ็บหรอกสิ่งที่เขาเจ็บคือต้องทำให้เขาเจ็บใจ
เฮ้ย หัวแหลมเหมือนหัวรองเท้าเลยนะมึงเนี่ย
หัวลิงหัวแดงหัวลิงเอางี้มึง
กูต้องทำไงไว้เติ้ล
ถ้าเกิดมึงอยากให้เขาอายพอเขาตบมึงปุ๊บมึงใช้ไม้ตายเราเลย
ไม้ตายเลยเหรอวะ
พอเขาตบปุ๊บมึงเข้าไปเลยดูกู นี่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 
โอ้โหแค่นี้เอง
แค่นี้เอง
กูทำให้มึงดู นี่คุณ
เป็นไง
ถ้าแน่จริงตบฉันใหม่
อ๋อ
ฉันไม่กลัวเธอหรอกนะ
อยากได้อีกเหรอคำขอบคุณน่ะ
ใช่
อ๋อได้สิ
จัดการ
นี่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 
เป็นบ้าเหรอ เป็นบ้าเหรอ
นี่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 
นี่กูทำอะไร
ทุเรศ
มันนี่ดิ
อะไรของมึงเนี่ย
มึงทำอะไรเนี่ย
กูทำตามที่มึงบอกเลย
ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
มึงหมายความว่าอะไรเนี่ย
กูหมายความว่าให้เอาเลยเอางี้แล้วกันมึงเคยเตะไซส์แหน่ไหม
เป็นยังไงวะ
เอา ไซส์แหน่เวลาเขาตบมึงไม่ต้องใช้อันแรกนะเอาข้ามไปวิธีสองเลย
เออ
พอเขาตบมึงเสร็จปุ๊บนี่หน้านี่
แค่นี้เหรอวะ
แค่นี้เอง
อายแน่นอน
อายยังไงก็อาย
โถ่
พอใจหรือยัง
แค่นี้ ไม่พอแน่จริง เธอก็ตบฉันหน่อยสิ
บีบเหรอ บีบเหรอ บีบเหรอ
โอ๊ย
อะไรมึงหลอกกูทำไมอ่ะ
กูทำแบบที่มึงบอกเลย
กูหมายถึงให้มึงเนี่ยเอาจมูกไปซ้ายเขามึงมีจมูกเขามีมือมึงก็หอมแก้มเขาซะก็จบเรื่อง
แล้วมึงไม่บอกตั้งแต่แรก
กูบอกแล้วมึงโง่เอง
มึงก็ไม่รู้เว้ยอะไร
มึงก็ไม่รู้กูก็บอกแล้ว
มึงก็น่าจะรู้ ว่ากูไม่เคย
ช้ำหมดแล้ว หอมกันจนช้ำหมดแล้วบอกไม่เคย
โอ้ เดี๋ยวมึงคอยดูแล้วกัน
ล่าสุดหมอตรวจโพรงจมูกกฤษดามีแต่แป้งน้องนุ่น โอ้ PM 2.5
จะ หลีกทางฉันไปได้หรือยัง
ไม่หลีก
หน้าด้าน
ตบใหม่
โอ้ ฉันว่าชอบเจ็บตัวใช่ไหม ฮะ โอ้ได้สิจัดให้
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เล่นสองคนไหม
เป็นสามชาไปแล้ว
ในห้องอะไร
ก็ไม่ให้จับป่ะ
แล้วเมื่อกี้นี้เวลาเราเล่นลิเกเขาบอกให้มาตรฐานแม่ไหมบอกมา เราต้องเล่นจริงเล่นให้สมจริง
แล้วทำไงล่ะ
ที่จะตบอย่างนี้ไม่สมจริง ตบให้มันโดนจริงจริง จริง
ลำบากใจว่ะ
ไหนแบมือมาสิ อุ้ยลายมือนี่ลายมือขาดมากเลยตายเลย ตบตีตายเลยเนี่ยเล่นมาสมจริง
ตบจริงเลย มองหน้าทำไม มีปัญหาดึงหน้าเหรอ
เดี๋ยว
จากนี้อีกแล้ว
ทำไม
พี่ขอเป็นข้างขวาแล้วกันนะ
ข้างซ้ายโดน
ต้องเป็นข้างขวา
กูปวดฟันอยู่นี่
อันนี้เรื่องจริงนะพี่ปวดฟันอยู่วันนี้
แน่จริงตบสักหน่อยสิ
ได้
น้องนุ่นครับ
จ๋า
วันนี้ทางคุณแม่พิสมัยขอมาอย่างหนึ่งครับ
ขออะไรจ๊ะ
ขอให้ตบจริงจ้ะ
ทีนี้หางานให้อีกแล้วข้างหลัง
แต่ขอแรงๆเอาให้ดังแป๊ะ
เอาไปเถอะตบไปปาก ให้เลือดไปเลย
ยุส่งครับพาไม่ได้ยุส่ง
อ๋อ เขาพูดแค่นี้ดึงหน้าเหรอ ดึงหน้าใส่เหรอ ฮะ แพ้ อยากไม่เล่นลิเกไม่สมบทบาทเล่นทำไมวะ เล่นทำไม ตบซะดีตบซะดีไหม
เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว
เพี้ยตบพี่เพี้ย
เดี๋ยวคุณนุ่น
จ้าแม่
ก่อนจะตกใจอะไรกันคุณนุ่นกับคุณนุรู้ไว้ด้วยวันนี้วันที่5
ทีนี้
เมื่อไหร่แม่จะหลับสักทีนะ กี่ทุ่มแล้ว
ไม่มีแรงเล่นลิเกเลยสองคน จริงๆจังๆจริงๆจัง อุ้ย
ดังเซ็งเลยครับ
แพ้ อะไรอ่ะ ผัวเมียเลยซื้อแบบแพ้
กล้าตบฉันเหรอ
โดนหมัดซ้ายตะวันฉายเข้าไปแล้วนะครับ
โอ้โห
เอาแล้วครับ ฉากล็อกคอจูบมาแล้วครับจะโดนหน้าเล่นหน้าเล่นตาลอยหน้าลอยตา โอ้จุ๊บเม่งครับ วันนี้โดนจุ๊บเม่งวันนี้โดนจุ๊บเม่ง ดูรอยลิฟดูรอยลิฟมีรอยลิฟเปล่า โอ้โห
ใครสะใจส่งเสียงนี้อิสระ
คนเชียร์นะใช่ไหม เชียร์นะใช่ไหม ทำไม ทำไม เชียร์นะ
ยอมไหมครับยอมไหม ไม่ยอมไม่ยอมเอาคืนเอาคืน
ตบได้ไหม ตบได้นะ
หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
ไปไหนแล้วล่ะ
มาแล้วสองครั้งแล้วขาดทุนแล้ว
นี่
เก่งเหลือเกิน เก่งเหลือเกินเก่งกับคนอื่นแต่ไอ้เนี่ยคงไม่เคยเอาชนะไม่ได้นะ
เอาแล้วครับเอาจริงนะครับ
ขอจับมือแล้ว
เก่งร้อนแล้วเก่งร้อน
ใช่ไหม
โอ้โห ไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์ครับผม
หมดแล้ว ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน พี่หมวยไม่ได้ยินขออีกทีเลย ไปครับไม่ได้ยิน
มันไม่ทันถัดไปได้นะ
โอ้ยอะไรวะ
ก็จะตกเนี่ย
ตบเลย เก่งมากไม่เป็นมนุษย์แล้วเนี่ย
โอ้ย แฟนอะไรน้องใบไม่ได้ยิน น้องใบบอกว่าไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
โอเค
น้องใบน้องใบน้องใบ น้องใบไม่ได้ยินเลย
ซีซาร์ซีซาร์มีอาการ ไม่เป็นไรนะ โกรธไหม
ไม่โกรธ
แน่ใจ
แน่ใจ
น้องใบยังบอกไม่ได้ยิน
มึงถามใบที่มีอะไรกับกูเปล่า
เฮ้ยไปขับเรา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 
กล้าตบฉัน
เอาแล้ว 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 เอาไปไหน
จนแล้วครับจนมุมแล้ว
นี่เก่งเหรอ
เสร็จแล้วครับ เอา มาได้ยังไงครับโอ้โห
ได้เลย ช็อตนี้นะครับทางยิ่งใหญ่นะครับขอถ่ายรูปแคปเอาไว้เพื่อเราจะเอาไปทำภาพนะครับภาพหน้าปกนะครับเพราะฉะนั้นเราขอให้ค้างไว้สัก5 วินาทีนะครับผม1 2 3เอากล้องนี้4 5 6โอเค7ที่ถ่ายด้วยนะ8พอแล้วครบแล้ว ครบแล้ว ครบแล้ว ครบ แล้ว ครบแล้ว เออจะหอมในเช้าเลยไง โอ้ย
โอ้ยดิ้นดิ้น
โอ้ย
จมูกผุเข้าไปแล้วมั้งว่า
เฮ้ย คนไม่ยอมคนไม่ยอม
ผมไม่ยอมไอ้ดิ้นเนี่ย
พี่
ดำดงด้วยดิ้นแบบดำดงด้วย
สะบัดสวิง ไม่ยอมไม่ยอม
ไอ้
ดำดงก็มาครับ
ตัวเลยเขินสุดตัว ไอ้หอมไส้ตาย
เต็มปอดเลยครับ
นี่
นี่ อุ้ย ทำไมหอมปาก
เล่นกันน่ารักมาก
ดู เปื้อนหมดเลยเนี่ย
นี่ไงหอมและปากสิแต่แสดงว่าไม่ใช้ลิปโรลออนแน่ๆเลย
เมื่อวานใช้
เป็นยังไงบ้าง
เติมทั้งคืนเลย
ลิปหลุดง่ายขนาดนี้เลย
ยอมครับยอมไม่ได้ครับโอ้โห
หลบทำไม
กล้าตบท่านเหรอ
ใช่
ครับ โดนเลยครับแม่ไวมาก ดูแก้มเขาดูแก้ม เขาดิวอะไรกันครับทุกคนเขาดิวอะไรกันครับทุกคน เออดิวทำหน้า
นี่รู้เรื่องกันสองคนเนี่ย คนดูรู้เรื่องไหมเล่า
เขาดิวอะไรกันครับ
และแล้วน้องนุ๊กก็อุ้มน้องนุ่นหายเข้าไปข้างในหลือ
โอ๊ยไหนอ่ะ เดี๋ยวสิ
หลุดหมดแล้ว
เฮ้ย
ไอ้เติ้ล
อะไร
นางเอกเนี่ยเขาไม่เคย โดนอุ้มมาบ่อยๆเขาไม่เป็น
โอ้ ไม่เป็น
มันต้องกระโดดช่วยนิดนึง
จริงๆเราต้องมีการส่งเสริมแรงเพราะพระเอกเขาตัวบางร่างน้อยเห็นไหมแล้วเขาจะมาอุ้มทุกงานก็ไม่ไหวเพราะฉะนั้นเต้เนี่ยต้องคอยสปริงพอเขาจะช้อนปุ๊บเต้สปริงปุ๊บขึ้นไป
อ๋อ ได้ได้ อ่ะ
เขาก็จะได้ช้อนตูดเราได้
สปริงตัว
ช้อนก้นเราได้ใช่
ได้ได้
มา
เดี๋ยวดูนะเนี่ยทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
อ่ะ
อันนี้
อ่ะ
ตบมา
ตบเฮ้ยเดี๋ยวดูสปริง
สปริงเลย
สปริงเลย เนี่ยสปริงเงี้ยเนี่ย
เอาอีกแล้ว มุกนี้อีกแล้ว
จะไม่ต้องสปริงนี่สะบัดสะบัด
กระดูกจะแยกชิ้นส่วนเราเต้นเอ้ยทุ่มเทมาก
กระโดดสูงไป
ขอโทษไม่รู้ โดนทั้งขี้
ออกไปดิ โอ้ กระโดด
โอ้
เอาแล้วมาครับ จริงๆมันเป็นมุกนะ พี่นุ่นไม่ได้หนักนะ
จินตลีลาด้านหน้าเวที เขาคือพระเอกนักลา วันลุดวัน นี่คือคู่รักคู่ทรหดครับ เหลืออีกสองคู่ครับแย่งกันเลยครับ แย่งกันเลย